สวัสดีครับมาอีกแล้วนะครับคลิปต่อ จากคลิปเมื่อกี้นะครับเรียบร้อยฝีมือยายปวง ป่นเขียดป่นกบอุ้มจะแซ่บครับพี่น้อง ลวกผัก ตำบักทั่วแตง ย่าอ้ายแล้วลวกผัก ผงชูรสผักผงชูรสครับแนวแซ่บ มีแคลเซียมหลายผักตัวนี้ บำรุงกระดูกบำรุง ร่างกายโอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดเราหยกเราย่อแล้วโอ้ สุดยอดครับต้อนรับขับสู่พี่น้องเฮา FC เฮา
มามาออกมากินบัด
พ่อ
มาพ่อมาบัดนี้มาได้เวลาแล้วครับมากินข้าวเที่ยงบัดนี้มาเชิญพ่อเชิญ
พ่อพ่นกบ เปิดตลกให้เพิ่นเบิ่ง
กำลังเบิ่งโซเชียลคือกันล่ะครับพี่พ่อเราก็ได้สมัยใหม่เดียว <laughs> สมัยใหม่อย่าว่าแต่เล็กเด็กน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ยุคนี้บ่ว่าไผล่ะเว้ย <laughs> คั
มามา
นได้จิ้มแล้วบ่มีคันได้จิ้มแล้วบ่มี <laughs> เงยหน้า
นั่งหันก่อนเลย
นั่งอยู่นำกันก็บ่เว้ากัน
พ่นกบ กินข้าวนำเพิ่นมา
มาพอมา โอ้สุดยอดสุดยอด
เอาเราเบิ่งอยู่ไปญาติเราออกยังไง
ให้เรามากินข้าวซะก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันนะครับกินข้าวนำกันสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาลวกผัก ลวกผักผงชูรสลวกผักกาดกระจ้อนถั่ว
กินนั่งที่รอกแล้ววะ
แหล่ ถั่วแหล่ เมื่อกี้หน้าโหดๆตอนที่แล้วตอนนี้เบิ่งแล้ว
เขา มันเป็นจังซี่แล้วเขาทั้งนี้
โอ้ <laughs> คนเฮานี่ต่างบุคลิกเนาะ
เขาแช่น้ำ เขาอบน้ำผึ้ง
เป็นจังซั่นแหล้วไปไสก็ได้ นั่นดิ นั่นแหละเพิ่นนั่น นั่นเห็นบ่
ปานนี้ว่าเลี้ยงอาจารย์
เพิ่นยังหยุดมาแล้วเห็นบ่บัดนี้
<laughs> มื้อเช้าเพิ่นก็เว้าคือเนาะ พอมาพอมา
มาพ่อมาเร็วเร็วเร็ว กองทัพเดินด้วยท้องพี่น้องได้ยามกินข้าวเที่ยง
โอ้ยผัก ลวกผัก วาดไปใส่ละ
มาพ่อมา
ผักเต็มอัญะเนาะ นั่นแหละผักเขา ข่อยมักคันมีผักมีหญ้า
ถือเลขตอน จัดงานวันเกิดอยู่บางหันกับหมอลำมาลองเพิ่นได้นี่ เพิ่นจัดงานวันเกิดอยู่นี่ ก่อน
อืม
เขา
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
น้องมันมาฮอดแล้วมันจังได้จังดำ บ่มุนได้แต่หางดำเขาอยู่ใต้ก้นลึกแล้ว
อันซุมื้อนี้เขา มันเป็นข้าวถุงปุ๋ย
น้ำเจ้า
เขาใส่ถุงปุ๋ยแล้วมัน
เขาใส่สอบปุ๋ย
ยางมันออกครับมันอบ
ไปป้องให้ปุ๋ยอย่างนี้หรอก
บัดนี้มันดูด ปูนดูดน้ำเข้าออก
มันเลยซ้ำ ดำขึ้นมา
เออคนกบ
ใช่แต่มันบ่มุนเท่านั้น
อืม
จำอิดขาวอยู่ใหม่ๆ
แซ่บแซ่บ
บัดสุดท้ายประดำ
ก่อนเพิ่นเป็นพระเอก เป็นพระเอกโอ้ยหลายสิบปีแล้ว
ช่วงเป็นพระเอก แซ่บไว้พอแซ่บอยู่เนาะ
อืม ก็กินอยู่
แม่น มันผักมันหลาย
อืม
ใช่เพิ่นกับ ตำรวจ ก็บ่มาเที่ยวพอเดี๋ยวนี้ คุณจอย
บ่ ทำไมว่าหั่นเด้
งาน
มางาน มาสร้างเขาตก ว่าแต่เขาหากินกุมปากเขาพอใจหรอยายมันมาดูแลจะมาขอเงิน
<laughs> มันประจำอยู่ไสล่ะวะ
คุณหาร
<laughs>
คุณหารอยู่ที่เกียรติ หมอน้องเพิ่น เมื่อวานเมื่อก่อนเห็น
โทรมาบ่
เพิ่นบอกเพิ่นโพสต์มาว่าลูกสาวเพิ่นรับปริญญา
อืม
รับต่างพอมาแล้วบ่มันกูรับไว้ว่า ผักเอียงอะ
ผักอันกระจ้อน ตัวนี้ผักชูรส
อ๋อ
นี่ผักชูรส
ตัวนี้ผักกระจ้อน บอก
ครับ
ผักชูรสนี่กินได้หลายกว่าอันบำรุงกระดูกปะ
กินอยู่ตัวละ
ยาต้านมะเร็ง
กินดีเลย
มีแคลเซียมในตัว
เอามาเฮ็ดมากินอยู่นี่กินเก็บผู้มือเอาโลด
ผัดน้ำมันหอย
ครับ เอากล้วยไปฝาก มันว่ามันกินลาบปลาตัว แล้วนอนอยู่ไสมื้อนั้น
แต่
มื้ออยู่บ้านกุหลาบ
เวลาเฮาเดินทางเด้เฮากินข้าวอยู่สวนเด้
แม่น
โอ้บ่แม่น กุดลาดเฮาบ่ได้กินข้าวสวนมื้อใด มื้อเฮามาเดินมาทะเขาอุบล
มาฮอดเลย
ฮอดเลย
มานอนอยู่กุหลาบ
บ่ได้นอนครับ มาทีหลังหมู่ มันพักตั้ง 2-3 มื้อแหม
แม่นแม่นแม่น พักแรมนะ ต้องให้บ้าน
แม่นเฮาเล่นอยู่วัดสีชมพูแล้วนะ เล่นอยู่วัดสีชมพูแล้วเฮาก็เลยเข้าบ้าน
ตอนนี้หมอลำเพิ่นดังที่สุดตอนขณะนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ดีหมอลำ
กำลังมาแฮงครับ
กำลังมาเลยแจ้งข้างโขงแต่ก็หลาย 30 ปีแล้วเนาะ
ครับ
แต่ก็มีแฟนเพลงเราลงว่าพรพี่ดีแทนที่จะเอาเพลงกับของมาลอง
เพิ่นคอมเมนต์มา
แม่นเพลงละโจดีเด้เพลงลำเราน่ะก่อนลำ
หลายม่วนตัวหลายก่อนนี่ม่วน
เออ เขาอยากให้แนะนำอยากให้เรานี่เอาเพลงเรามาลองแต่ชุดนี้เรามักเอาเพลงผู้อื่นมาลองใช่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 
<laughs>
ของเราต้องใช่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 
เอกลักษณ์เอกลักษณ์เพิ่น
แซ่บพอป่นใส่ปลาแดกแบบบ้านเฮา
ยังก็กินได้อยู่หรอกพอแต่มันกินแซ่บกินยังก็กินได้
อายุหลายปานใดแล้วพ่อตอนนี้
หลายเติบบ่
80
80ไปแล้วเนาะ
88บ่พอ
ป๊าด
แข็งแรงดีเนาะ
แม่อยู่เฮือน 80 81นะ
ปีกายนี่เพิ่นว่าให้เมียนเฮือน
ว้า
นอนอยู่โรงพยาบาล52 มื้อ ICU ไหน
บ่เคยเป็นจักเทื่อบัดสิเป็นกินข้าวแล้วจังซี่ล่ะ
อืม
หมู่เพิ่นมา
เป็นหยังพ่อเนี่ยเป็นหมอว่า
ไส้แตก
ไส้แตก
ฮะ
ไส้แตก
ไส้แตก
ไส้เปื่อยไส้แตกนะครับ
โอ้
ยังกินข้าวอยู่นี่ที่ ตรงกันข้าม หมอหนึ่งเพิ่นมาขอตำแหน่ง เลือกตั้งแล้วเพิ่นยังมาเป็นรอง
อืม
มันเป็นจังไดเลือกตั้งหมู่เพิ่นแล้วว่ะตั้งก็บ่เอาผมสิเอาเพิ่นว่า
อืม
เอาจังไดตั้งในที่ประชุมเนี่ยบ่เอามันออกผมสิเอาเพิ่นว่าหมอก็บอกเท่านั้นก็บ่เครียดอีหยังเด้
อืม
ก็บ่ได้แล้วแนวตั้งเพิ่นแล้วอะบ่แม่นเด็กน้อย
อืม
เขาสิลบหน้าลบหลังว่า
อืม
อ้าว
เพราะว่าเท่านั้นมันเป็นจังได๋ปืดปัดปืดปัดขึ้นที่หาก
อืม
หากออกตรงนี้ก็หากเข้าห้องนี่ล่ะคำหนึ่งหากที่สองเป็นเลือดออกมา
อืม
หากที่สามบานท้องแตกของเพิ่น
อ๋อ
ใส่พ่นออกมาเขียวยาวๆอุ้ยตายใส่ออกแล้วเว้ยว่าซั่น
ท้องแตกเลย
ครับ
เปื่อยนะ
ย่างไปหาลูกอยู่คนบ้านได้ไปโรง
พี่น้องก็ส่ำนี้ก่อนเนาะกินข้าวกินน้ำถ้าพี่น้องกินข้าวพายพอแล้วกินข้าวเราส่วนมากินข้าวนะครับกับป่น
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
อาหารอีสานบ้านเฮาสุดยอดเลยครับพี่น้อง
คน
ฝีมือของ
ฝากไปถึงพ่อพญาอาทิตย์กับแม่พญาปานนี้เด้อ
ว่า
มาเจ้าได้แค่เอาไปนั่นตุกไปได้มาฮอดเฮียน
<laughs> อ่ะตอนนี้นะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับ